สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาอยู่ที่เซิร์ฟ mc Hero นะครับ มาดูครับ ตอนนี้เซิร์ฟเพิ่งเปิดครับ เป็นเหมือนว่าทดสอบอะไรบางอย่างครับ อันนี้อัมมโกชื่อตั้งนะครับ ต่อไปดูคนต่อไปครับ อันนี้ซากุยะ ซากุยะอะไรวะ ซากุยะอะไร อ่านว่าอะไรวะ
ไปไหว
อ่านว่าอะไร เฮ้ย เร็ว พูดหน่อย นี่ครับ อันนี้กำลังช่วยกันปักไฟ แล้วก็ <coughs> อีกคนหนึ่ง
ตายตาย
อีกคนหนึ่งชื่อ นามิโนคอส ชื่อจริงชื่อพี่โปเต้ นี่ครับ กำลังปักไฟ
โย
ยามิโนชาออนนั่นไม่ใช่ยามิโน ออน
อ๋อ นี่ครับ เซิร์ฟ
ขึ้นขึ้น
เดี๋ยวต้องสร้างอะไรที่มันใหญ่ๆโตๆหน่อยครับ แล้วมาจะเปิดให้คนเล่น เดี๋ยวเอา ไอ พี ไว้ให้นะครับ ข้างล่างใต้คลิป เดี๋ยวพามาดู นี่ครับ ดูปลั๊กอินนะครับ ว่ามีอะไรมั่ง
อ้าวปักเลยมาไกลเลยนี่หว่า
นี่ครับ นี่ครับ ปลั๊กอินมี ยี่สิบหก อันครับ มีปลั๊กอินเยอะแยะเลยครับ
เฮ้ยพี่ปักไฟเลยมาเป็นกิโลเลยวะ
ไม่ไรไม่ไร
ปักเพลินอีกแล้ว
ปักไปไกลๆเลย ป้องกันผี อ้าว บ้านระเบิด
ดู มองใครมี มองมี minimap ใช่ป่ะลองลองดูดิไกลเลย
อ้าว ทาง ทาง ทางบ้านระเบิด เฮ้ย ปลอมเลยเลย
ไหนดูปักเลย
ไปไกลอะ ทางมุมไอ้ทางทิศไหนไม่รู้ที่รู้ไกลมาก
ครับ ขอจบการนำเสนอเซิร์ฟเวอร์เพียงเท่านี้ครับ